อืม ลง ตรงนี้เลย ตรงนี้ดีกว่า
เออ
อืมไม่มีปะ
อืมไม่เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น ลง เมืองเราเมื่อกี้ก็ไม่มีใคร อยู่ตรงที่เดิมอ่ะไอเมืองที่เดิมอ่ะที่พี่เคยมาครับ
พี่บอยบอกจะชักกระสุน
พี่ไม่มีมันเต็ม <laughs> ไม่มีเป่าเมื่อกี้
เมื่อกี้สไนไม่ถนัดด้วยแหละก็เลย เล่นยากนิดนึง
ไปต่อ
นี่ไปบ้านนี้ เอ๊ะเอ๊ะอ๋อน้องนี่นะ มันอยู่บนเขาอ่ะ เราวิ่งไปเข้าโดมเหมือนวะแถวหลังโดมเหมือนวะ
ได้ บนเขาหรือหลังเอ้ยมันเห็นแวบๆ
หลังเนินอ่ะมันหลังเนินอ่ะ
แถวนี้ปะ ระวังตรงมาร์คส้มนะเหมือนเห็นแวบ
เฮ้ยโดดใหม่นะ
มีคนโดดใหม่
ๆอืม
คนโดดใหม่ทางที่สี่สิบ
ซ้าย
เราไป
เมืองอะไรเอ่ย
เราจะเข้าวงก่อนปะ
ไป ใช่วงอยู่ทางนู้นแบบ
ทางนี้ดูโล่งอยู่นะ อ๋อนี่บังแล้วกัน
ทางที่ไอเขาโดดลงอ่ะ
จะแสดงว่าโดดลงบ้านชุบเปล่า
โอ้ใครวิ่งเสียงดังมาก <laughs> น่าจะนะ
เดี๋ยวเราเอาเป๋าสามไปแบ่งเขา
อีใช่เหรอ เราต้องแววของเขาดิ
<laughs>
อ๋อทุ่มเบาสองเอง เฮ้ย
หึ
ผมได้ยินเสียงเลย
น่าจะลงบ้านนี้ปะ
ผมได้ยินเสียงวิ่งใกล้ๆหรือผมฝาดไปเอง
คุณไม่เคยฝาดนะ คุณแม่นนะทุกทีอะ
แต่มันวิ่งแป๊บเดียวอ่ะอาจจะเป็นเสียงสะท้อน บ้านนี้ล่ะเนี่ยบ้านนี้เปิดแล้วนะ อยากเล่นเขาหน้าจังเลยอ่ะ เรื่องมันอยู่เขานี้
มีคนชุบที่นี่
ใช่เห็นแล้ว เราอยู่หลังเขานี่จังเลย
เราขึ้นเขา ระเบิด บ้านระเบิดมีคนมา
นั่น
นี่ ยืนฟรีอยู่คนนึงนี่
ใช่เหรอ จริงด้วย
<laughs> เปิดจุดกัน
เฮ้ยมีคนวิ่ง
เฮ้ย
อยู่
ออกมา
airdrop
เอ้ยหรือไม่ใช่
airdrop
หรือเสร็จ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย นี่ไง
ระวังขวา
อ้า
ยิงจากไหนอะบนเนินนู้นหรือบ้านนะ
เหมือนข้างหลังอ่ะ รู้สึกได้ว่าน่าจะข้างหลังหรือเปล่า
โอ้ปืนอะไรอะไอ้ลิงอะไรเนี่ย
นี่นี่วิ่งมาประชิดแล้ว
ไอ้ลิงอะไรนี่ปืนอะไร
หลังหินนี้ ว่ามีเคาะไกลอีก
โดนไปหนึ่งนัดอะ
หลัง
เฮ้ยระวัง
น็อก
หินนะแบม
ระเบิดนะทุกคน
น็อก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 
ตัวไหนน็อกตัวไหนน็อก
นู่นน่ะนั่นน่ะที่พี่ยิงอะมาร์คเหลืองอะ
ไม่ใช่หลังหินส้มใช่ไหมโอเค หลังหินส้มมีหนึ่งตัว
ไม่ใช่มาร์คเหลืองอะ ตายตาย หินส้มไหน
เนี่ย หน้าน้องเนี่ย
ไม่อยู่อะพี่
เอาขวาหลังหลัง
ไหนอะ
<laughs> อยู่หินฟ้าแล้วอยู่หินฟ้าแล้ว
อย่าหลอกกันได้
อือหือ
เฮ้ยสวยแล้ว
มันชะโงกมาอีก
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
คุณ นั่งนะทุกคน แข็งใจไว้นะ
เดี๋ยวดูว่ายังอยู่หลังหินส้มนะ เสียงปาระเบิด เอ้ยปาระเบิดไปแปะทางนู้นนะระวัง
คุณมาชุบหน่อยก็ได้ แต่พี่นี่
โอเค โอเค หนูชุบ เดี๋ยวชุบแบมก่อน
เห็นไรล่ะ
โอเค
ตายตาย
โอเค คุณคุณชุบน้อง โอเค
วงมา
วงกำลังมา
วิ่งก่อน
ระวังฝั่งนู้นนะเมื่อกี้ คิดว่ามี
หนูมีคนขึ้นวิ่งขึ้นเขาอยู่แถวๆนั้น วิ่งหนีวง
นู่นนู่นมันยอดอะ ไปไปไปวิ่งกัน
Airdrop อ่ะ แงะยัง
ที่เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
มีเกาะให้ปีนหรือเปล่า
มีปืนอะไรไม่รู้ใช้ไม่เป็น
ซ้ายเรามีไหมเนี่ย
ไม่รู้ แต่ระเบิดยังลงอยู่เลยนะ พี่ขอดูก่อนนะ มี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  ตรงนี้ตรงนี้ ล็อกตายเลยตายเลยตายเลย
โอเค
อืม
ข้างหน้ายังอยู่กันตรงวงข้างนอก แล้วก็มีตัวหลังห้องน้ำ นั่นมันตายหรือยัง <laughs> ตีนอกวงตายแล้วอะ
ไหนเมื่อกี้มีตรงไหนบ้างนะ
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเหมือนยิงแถวเนี้ยหลังห้องน้ำไม่รู้วิ่งลงมาหรือยัง
เห็น เห็นวิ่ง วิ่งมาหลังมาฟ้าใช่เห็นมีตัวหนึ่งวิ่งมา
มาฟ้าเหรอ
เอ้ามีมาร์คฟ้าด้วยหลบแบบ
แล้วก็มาร์กแดง เราดูวงอะ
นี่เนี่ยยังอยู่ยังอยู่หลังห้องน้ำยังอยู่นะ
โอเค
เฮ้ยน้องตรงนี้ตรงนี้
เวลาแล้ว
อ่ะตายเลย
โอ้ตายเลยจริงด้วย
แต่ห้องน้ำยังอยู่แต่ห้องน้ำยังอยู่ ใช่ปะ
มาร์ก
ใช่
ใช่
แดงโดนไปหนึ่งนัดอะ
ห้องน้ำไม่วิ่งออกมาโอเค
ห้องน้ำเหมือนวิ่งลง
ในห้องน้ำเหรอ
วิ่งออกมา
มาแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่แล้วมาร์กเหลือง
เอาเหรอ อ๋อ
ออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าข้างหน้า หลังต้นไม้แน่หลังต้นไม้ ตัวเดียวเหรอ
เห็นตัวเดียวอ่ะ
ระวังมาร์คฟ้าน้องแบมด้วยนะ
อืม น่าจะเข้ามาใกล้แล้วนะ มาร์คเหลืองอ่ะ ไม่ก็อยู่ในบ้านตรงกำแพงนั่นแหละ
อืม อืม แต่ซ้ายไม่เห็นนะ ดูขวาด้วยนะน้องระวัง
อืม
ซ้ายยังไม่เห็นนะ
แต่วงไปทางซ้ายนู่นเนาะ
อืมเราต้องออกมาทางนี้
น้องถอยแล้ว
เห็นอยู่หลังเนินกันเอ้ยนั่นนั่นนั่นข้างบนข้างบน นี่นี่นี่ mark mark เหลือง บนหินบนเนินนู้นสองตัว
ตัวนี้วิ่งออกมาแล้ว
อยู่ในวง มามาหลังหินนี้นะตัวนึง หลังเนินเนี้ย ระวังทางขวาด้วย
ทางขวาวิ่งมาหินส้ม
ไป
เข้าวง
หลังหินนี้หลังหินนี้ตัวหนึ่ง
ตายเลย
ตายตาย
แล้วก็เหลือขวาปะ
โอเค
เนี่ย
ใช่เหลือตัวเดียว
แบมเอง
แบบเองก็เหรอ
ตาย
อยู่ล่างแบม แบม
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่
พี่พลอยอยู่ตรงนี้แล้วชุบแบมอีกด้วยกัน
ไหนพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ไว้
มันอยู่ที่มาร์คส้ม
ทุกคนหยุด
ยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อน ชุบแบมอยู่
พี่เล็ง
คุณคุณ
อาซูมล่วงแล้วน่ะ
ให้พี่เล็งให้
ระเบิด ระเบิด
โอเคไม่ปลอดภัยแล้ว
ระวังระวังระวัง พี่นุ่น
แปด
ให้ตาย
ล่วงพี่นุ่นล่วง จุ๊บไหนจุ๊บไหน คนหนึ่ง
เหลือให้ให้น้องเล็งไว้
แบมชุบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คานขึ้นบนก่อน
เดี๋ยวแบมรอแบมทันให้
โอ้ย โดนไปนัดหนึ่ง
จุ๊บหน่อยเอ้ยโอ้โห
สวยละ วงมา เดี๋ยวนะ
วงแรง
ไม่
โอ้โ
จุ๊บไม่ทันละ
มันมีเลือดตัวหนึ่งแล้ว
น
ไปกันเลยแบมเอาพยาบาลพี่ทิ้งพยาบาลไว้ให้ใครจะเอา
โอ้วงอยู่ที่มัน
พี่ล่วงแล้ว แบมต้องเอาไว้ได้แล้วแบม
โอ้ แบม แบมเองอ่ะแบมเองสี่หนึ่งนะ
ว้ายแย่จัง
แบมมานี่แล้ว
แพ้นี่เขินเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่ทางนั้นนะ หินขวา
ไม่แบบไม่มียาแล้ว
หินขวา
มา
หินขวา หินขวา
โอ้โห ไม่มีใครนะหรือเปล่า
ไม่มี บ้านเดียวกับเรา ไม่มี
เมืองใหญ่นู้นก็อ๋อมีมีเมืองใหญ่เลยเลยไปเมืองใหญ่ สองตี้เจ็ดคน เมืองใหญ่เจ็ดคน
โอ้โห ดูเลือดซะก่อน ต่อให้ด้วยเป็นไงล่ะ
เรื่องไงงั้นล่ะ
<laughs>
พี่มีเลือดมา แต่ไม่มีปืน
ใช่ใช่
เลือดที่พี่มี
นี่คูณสาม
เอาวะเนี่ยได้ยัง
ไหนอะ
เนี่ย
เป่าสอง
โอเค
เออ นี่ไหนสโคปบอก เดี๋ยวก่อน
ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
มีสามอยู่
ตรงนี้มีคนปะ
ไม่แน่ใจ แต่เหมือนไม่เห็นนะตอนแรก
พี่พลอยไปเช็ค
ไม่เห็นทางเรามีเมืองเลยอะ
แต่ข้างบนน่าจะมีปะข้างบนเพราะว่าเหมือนได้ยินเสียง
ใช่
เราจะไปไหนดี งัดบนเหรอ
ไม่ต้องเป็นงั้นป่ะ
แท็กซี่แท็กซี่ใช่ไหม
ทางเขามาให้เราไปตรง
พี่พลอยมีปืนหรือยัง
มีแล้ว
เอา เอ็ม โฟร์ ไหม
ได้
เฮ้ย
ใครถูกยิงอ่ะ
แถมลูกให้เปล่า
เปล่าแต่ว่า
แถมมีแค่สามสิบนะ
ใจมากเหมื
มี
<laughs>
อน
มีข้างบนอ่ะใช่
มันยิงเราอ่ะ
Thank you
ข้างบนมี
เหมือนมันยิงเราหรือเปล่า
เอายังไม่อยากขึ้นแล้วนะ
โอเค
อ้าว
ไม่มันยิงกัน
หยิบผิด
ยิงละ
อยู่นะ
เอ็ดแน่นอนค่ะคุณเอชโอ้โตโอ้โตเหมือนมันอยู่ทางโซนหัวขวาเราไปขึ้นทางพี่ซูนไหม
มันยิงกับใครอยู่ไม่รู้อ่ะ
<laughs> วิ่งตัดหน้าพี่นุ่น
หรือมันอาจจะลองปืน
มันน่าจะอยู่โซนขวาโซนขวามันโดนนะเนี่ยตรงนี้คูณ
มีคนชุบ
คนชุบ
สอง
ชุบแล้วก็ไอ้นั่นจะลงด้วยระเบิด
ไปไปไปงัดงัดดิงัดดิงัดปุ๊บยังไงยังไงอยู่กลางบ้านอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขวาขวาหมด หมดตี้
หมดปะหมดหมด
เฮ้โอเคโอเคเห็นมีปืนอะไรเลย
ไม่มีปืนเลยอ่ะ
แม็กเทพ
<laughs>
ที่ตรงนั้นมีปืนอะไรบ้าง
คือเขาลงที่ออกจะดีนะมีคอหกคูณสามแต่แบบปืนไม่ไม่โออะไร
ไม่มีสไน เนี่ยเขายิงกันนัวไปแล้วแสดงว่าริมนู้นนะเขาไม่ได้บวกเกตมันบอกเพื่อนบอกโอ้ยโถ่ไม่ได้โดน <laughs> หาจุบได้อีนู้น airdrop ไปปะบ้านนู้น
ไปไป
ที่ไปนะ ไปก่อนโอ้โอ้โอ้
เขายิงอา
ตรงไหน
อย่างในเมืองอย่างในเมืองยิงซูมยิงซูม
ซูมเหรอ
อยู่อยู่ตีนเขานี่ มาเขียว
ยิงยิงอยู่ยิงยิงอยู่ รอให้อยู่รอให้เฮ้ย
ลงไปตรงนี้อะ
ตรง airdrop มี
airdrop มีคนโดนมันเจ็บหนักอยู่
แบมมาได้เปล่าหลบหลังไอ้นี่มา เอ้ยไม่ใช่แบมพี่นุ่น
แบบ ยิงอาซูมแล้ว
พี่นุ่นหลบหลังไอ้นี่มาแล้วกัน
พี่เหรอ
พวกน้องมาชาร์จบ้าน airdrop
พี่พี่วิ่งก่อน
โอ้
airdrop อยู่หน้าบ้านฝั่งนู้น
โอ้โอ้
น็อกน็อก
ไม่มีฟาร์มาสฟาร์มาส
เอาเปล่าใช้เลย
มันดีเหรอ
ไม่รู้อะขโมยลูกละ
อะไรเหรอ ระวังนะมันแค่น็อกนะ
ฟาร์มาส
เมื่อกี้อาจจะตี้เดียวกับ
มันยัง
ขอลอง
ตี้ตีนได้ปะเฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดมากอะฟาร์มาส
เฮ้ยตกใจ
ไข่แบม <laughs> ดุ้งเลย
<laughs> มันรัวมากพี่
นี่มันเพิ่งเก็บไป
ตีนเขาหายไปไหนแล้วเอ้ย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 
ระวังรอดปะ ตรงไหนนะ
น่าจะซ้ายซ้ายอ่ะ
มันน่าจะเข้ามาซ้าย
ตีนเขาตรงมาร์คซ้ายใช่ปะ
ใช่ ตอนแรกมันอยู่ตีนเขาแถวมาฟ้าแหละ
อืม
โอเค
ใครเจอสไนบอกด้วย
พี่ใช้อยู่ งัดปะล่ะ
ไปเลย
แป๊บนึงนะ
น่าจะอยู่บนหัวเรานะนู่นไงนู่นไงใช่ปะตรงโดมปะหรือว่าหญ้า ไม่รู้หญ้าหรือเปล่านะแต่ซูมเห็นแบบๆน่าจะหญ้า น่าจะอยู่บนหลังเขา
หญ้ามันไม่เห็นนะตรงโดม
มันไปดูให้เอง
หญ้าหญ้า
ไม่มี
คิดว่าน่าจะอยู่หลังเขา
คุณมีแพ็กกระสุนเขียวสักหน่อยปะ
มีมีมี ทำไม
ขอขอแพ็คหนึ่งได้ไหม
อ่ะ ให้ให้แล้ว
หรือมันวิ่งกลับลงไปในเมืองแล้ว นี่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  อยู่หน้าแบมอยู่หน้าแบมตรงนี้
ไหน ตัวเดียวเหรอ
เห็นตัวเดียวอ่ะเมื่อกี้แบมระวัง <laughs> เกือบปาโดนแบม
พี่อ้อมหลัง ไหนอะ
อยู่หน้าเนี่ย
อ๋อนี่ไงเห็นละ โอ้โหอยู่ในโดมด้วย ไม่เห็น
โอ้
หลังอยู่ข้างพี่เนี่ยคน
โอ้
วาง
โหโดนตัวไกลยิงเฉย
เนี่ยเนี่ย จุบหน่อยจุบหน่อยให้พี่นุ่นดูไว้
หึใครปา
มันอยู่ตรงข้างโดมเนี่ยอยู่ข้างโดมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่อยู่นั่น
อยู่ข้างพี่เนี่ย
มาเขียวมาเขียว
แบมชาร์จก่อนระวังระวัง
อืม
คุณโดนตรงไหนอะ
หน้าหน้าหิน
น่ะเอ้ยหน้าโดมล้มหนึ่ง
ไกลๆด้วยแบมไกลๆนู่น
ชุดส้มชุดส้มตรงขึ้น
ล้มไปหนึ่งตัว
แบม
มัน
ขึ้นมา
ซ้ำยัง
มีมันมีชุด
ฟ้าไปอ่ะ
ยัง
ส้มตัวหนึ่งแล้วก็หลังชุดส้มอีกตัวหนึ่งนะ
แบมชุบพี่นั่นมาก่อน
แบมแบมแบม
โอ้โหเกือบล้มเกือบล้ม
ขยับมานี่
มีชุดส้มอยู่ใกล้แล้วก็มีไอตัวที่พี่ส้ม <laughs> ยิงเมื่อกี้
เดี๋ยวส้มมาชาร์จ
ใช่
มายัง
เดี๋ยวส้มมาชุบเดี๋ยวส้มมาชุบ
โอเคโอเค
พี่นุ่น
ชุบอยู่
แต่มันมีตัวไกลด้วยนะระวัง
หลบทันที มันแขวนเฮ้ยมันมาชาร์จมันมาชาร์จเราอีกฝั่งหนึ่งเพราะเราไม่มีกระสุน
ตรงนี้ ตรงนี้ครับคุณอยู่หลังหลังโดมไหมค้ำไว้ก่อน
คุณ ไอ้ส้มมันจะมา
หลังหลังโดมไว้
สี่สามสอง
แบมระวังก่อนนะ
มันมีซ้ายอีกตัวนะแบบ
หนึ่ง
มันไม่มีกระสุน
ขู่ไว้ขู่ไว้เฉย
นู่นนู่นนู่น
มันมาแล้วฝั่งซ้ายมา
โอ้ย
ซ้ายสองตัวเลย
บานเลย
ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
ขวาขวาไกลขวาไกลขวาตรงหินขวา
ขวาอ้อมมาแล้ว ซ้ายมา
โอเค
ขวาน็อกขวาน็อกขวาน็อก
ไหนเอาซ้าย
ซ้ายเหลือซ้าย
โอ้ กันโอ้สองตัวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ซ้ายสองตัว ชัดชัดแบมขวาชัดแบมขวาหนึ่งตัว
น็อกหนึ่ง
เหลือขวาอีกตัวเหลือขวาอีกตัวเมื่อกี้ซ้ายโอเคเอ่อเมืองนี้มีระเบิดกันอยู่ตรงมาเขียวยิงกันปุ้มปังอยู่เลย
อาซุ่มไปไหนอะ
น้ำเขียว
อืมเราต้อง
เราต้องเข้าวงไปตรงนั้นน่ะเฮ้ยเราต้องไปหลังเขานี้ปะ
อืม โยกก่อนโยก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 
เราต้องไปทางไหนเนี่ยวิ่งทางนี้ดีกว่า
อาซูมขวามา
โอ้โห
หลังต้นมะพร้าวทิศเอสไอ้ร้อยหกห้า
ยิงรัวเลย ไหนไหน
พี่นุ่นเรามาเอาปืนบ้านนี้ป่ะ
ตรงร้อยหกห้านี่มันวิ่งเข้าบ้านแล้วมาส้ม
ต้องลุ้นดูว่ามันจะเล่นหินไหนวงจะเข้าทางไหน
มีสกากับลูกเขียว
ปากกาแล้วกัน
แล้วก็ได้ red dot ยัง
มันวิ่งมาตรงนี้นะ
เฮ้ยบนเขาบนเขาขวานะมาส้มบนเขาวิ่งกันวานเลย
ตรงนี้มี red dot
เดี๋ยวนะ
ใช่ตรงนั้นตรงนั้นมังเหลือง
หมวกได้ยังมีหมวกแล้ว
อืม
ในบ้านไปไหนแล้วอ่ะ
หลบพี่ได้แล้วแค่นี้
มักเหลืองข้างหลังน้องข้างหลังมักเหลืองตรงหินน่ะ
ตายไปแล้ว
น่าจะวิ่งลงมาตรงเลนดอทอ่ะตายป่ะ
ตายไปตัว
โอเคน่าจะตรงนั้นแหละ ไอ้นี่ยิงตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ข้างบนยิงมันอะเมื่อกี้
ใช่ พี่ด้วย อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งมักเหลือง
มองไม่เห็น
ดูวง วงจะไปที่ไหนเอ้ยวงมาที่เราโอเค
เอ้ยไปที่เรา เดี๋ยวช่วยเล็งจากตรงนี้แล้วกันนะ
ที่หนึ่ง
วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
อยู่กันตรงบ้านนั่นแหละ ยิงกันโนมาก
ใช่ยิงกันอยู่
เรา
เรายังไงดีอะหรือว่า
เราเข้าวงก็ได้
ไม่มีที่เลยอะมีแค่กำแพงอะ
นั่นดิ
ใช่
มีแค่
เออเอาหินนี้แล้วกัน
อยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ เป็นยังไงข้างกำแพงตรงนี้ตรงนี้ ตายหนึ่งตาย เราสี่หนึ่งไงอยู่ที่กำแพงนี้แล้ว
แบมขอแบมขอ
จัดไป
พี่พ่อหยุดเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> เราจะโดนมันเก็บเปล่า